สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สองเอื้อยน้องพี่น้องมื้อนี้ ถ้าสิไปหาผู้ชายพี่น้อง <laughs> พาน้องสาวไปหาผู้ชาย
แรก
เป็นแรดไหมค่ะโอ้ไม่ใช่นะคะ วันนี้พาน้องไปเวียกพี่น้องเอ๋ยอาจจะไปไสต้องไปเบิ่งในคลิปเนาะพี่น้อง ถนนดีมากเลยเนาะ <laughs> สองเอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาลุยเนาะ ถ้าสิไปเวียก ไปยังว่าไปหาขอพรบ่ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องวิดีโอก่อน ใส่หมวกกันน็อกก็บ่เคยใส่แล้วบ่คุ้นเด้ เดี๋ยวเบิ่งกล้องล่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ถนัดเด้ บ่ได้มาโดนละเส้นนี้นะพี่น้องเอ้ย ครั้งล่าสุดก็จักตอนใด
ก็มางาม
ดินเขางามเนาะอ้วนบ่เป็นภูเนาะเป็นพันเป็นชั้นอยู่
ด้านลงไปเลย
จับเกาะ สวนเขาน่ะงามบัดนี้เนาะ
ของเจ้าเดียวบ่เป็นหลายเจ้า
อาจสิหลายเจ้า บ่เห็นที่เที่ยง3-4 หลัง
มาเจ้าเดียวนี่ก็ไม่ของเขาเนี่ย
บรรยากาศทาง สิไปเวียกอยู่วัดพี่น้องเอ้ยก็เลย
มันโดนเขา
มันไกลก็เลยไปกับน้อง ปกติว่าตอนแรกว่าสิไปคนเดียวเดะ ก็เลยชวนน้องไปนำ โอ๊ยภู สาธุรถอย่ามาทางหน้าเด้อรถเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อ
พูดว่าเป็นอะไรเนี่ยว่าอะไรนี่คือมาอ้าง โชว์ที่เราบอก
โอ๊ยมันเขางามบัดนี้อ้วนมันขนาด
มัน นะ
อันนี้ก็สิเป็นโรงเลื่อยไม้เขาพี่น้องตัวนี้ โรงเลื่อยไม้ในค่ายทหารว่ะ
อันนี้เนี่ย
โรงงานเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละค่ะ ถนนก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเนาะ ขออนุญาตขับรถซิ่งก่อน พี่น้องจ๋าสิพาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ระหว่างทางที่เราเดินทางเนาะ อันนี้ก็สิเป็นวัดเพิ่น โอ๊ย
โอ้ยเดิน
<laughs> อ้ายงัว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  หลีกทางข้อยแหน่เด้อ <chuckles>
ดีได้หรอ
โอ๊ยตกคลองซะ
ว้าย
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย <chuckles>
โอ้ ที่มาเขียวกับสีสวยมาก
เอองามเลยว่ะเนาะ
นั่นเฮียบินไปทางหุ่น ดูดิมันเป็นเขาคล้ายๆกับเขาอะเฮีย
งาม
โซ
หวานวางได้ดิ
คอยคอยคอย
อ้าว
เออ ใช่นะครับคุณดี ถ้าเป็น
บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเอ๋ยอื้อเนาะอ้วน
อยู่สองฝั่งทางสวยมาก
ค่อยขับบัดนี้บ่ฟ้าวรีบ <laughs>
ถ่ายบรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
งาม
เออคันแม่นมี ได้พวงมาเฮ็ดเรือนแถวนี้เด้ออ้วนเด้อ
ได้เนี่ย
<chuckles> โอ๊ยตายแล้ว ทางเหรอ มันจะพาน้องฉันลงทางไหนนี่
ได้แล้วเดี๋ยว ฮะ
เนาะบรรยากาศได้เลยไหม
โอ้ก็ไม่ใหญ่เขาลายไหม
ดีมากเออ ก็บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยว่านี่นะหน้าเขาขับจนแล้วแหละ
สวยมาก
สวยมากเลย
ก็จะมาตัดใหม่ตัดหญ้าเจ้าเอ้ย
อืมเนาะงามอีหลี
คือไปเสียหน้าทุกวัน เออ
เฮ็ดหยัง ถนนคันแต่กี้น่ะเปื้อนเปื้อนบัดนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นดินทรายพี่น้องจ๋ามันก็เลยไปง่ายสบายแหน่ แต่ว่าขับมือเดียวก็อยากอันตรายเพราะว่ามันอยากเจือก แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา
เป็นยามแลง
บ่ได้ขับไวพี่น้องเอ๋ยเราขับช้าๆล้มก็สิบ่เจ็บหนักดอก
เพราะมันเป็นดินทรายเนาะมันบ่ได้
เออ อุ๊ย
อุ๊ย
ไปทางไหนอะ
ถ่ายให้เขาเจ้ามาก่อน
อุ๊ย อุ๊ย
ถ้าเบิ่งเขาเจ้าไปเขาก็ได้
อ้าว
เขาบ่จัก
<chuckles> ไปทางใดคะ <chuckles>
โอ้มาจอดตันทางเพิ่นนั่น
อุ๊ยจอดตามทางเพิ่นแป๊บหนึ่งเด้อขออภัยหลายๆ
โทษจ้า
โทษหลายๆเด้อตามทางเจ้า เขาไปทางไหนบ่ อุ๊ย
คือมันมีแต่น้ำมีแต่ในแท้
ไปทางใดนี่ฮึ
เด้ไปนำเพิ่นนี่นะ
อา จับอ้วนจับ โอเค
คุณถ่ายอยู่ใช่ไหมโอ๊ย
มา 1 2
บรรยากาศสวย
อ้า
เสียงกรี๊ดขออภัยในเสียงกรี๊ดค่ะ ทางพี่น้องโอ้ยมีแต่หลุม เอียเฮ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 ีย
เตรียมเด้อ
เอ้าอ้ำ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  ชิตายแล้ว ก็คือดูข้างหน้าถนนเอ้ย
โอเควิทย์แล้วพี่น้อง
โอ้ยบิดแล้วพี่น้องเอ้ยดีแฮะบิดปะ
พายพูดผิดยังบ่ทันวิทย์ค่ะ ยังหลายอ่างอยู่
ไปจะมี
ใครแต่มันเห็นทาง
เออเออเออ
อ๊ะ
เออ
อ๊ะ
เออเออ
ไปทางไหนเหรอ
เด้เหมือนเข้าไปเออ อันนี้ก็แวะ
อุ๊ย อ้าว เพิ่นมากับเมียแต่ว่าเพิ่นบ่กล้าแนมหนู <laughs>
เออนาเขากับ
เขาเมียมาได้เหรอ ติดทางอันนั้นมาแล้วพี่น้อง
อ่า
เหลืออีกอยู่3หมู่บ้าน2หมู่บ้าน3หมู่บ้านเราก็สิฮอดทางดำเนาะ ทางดำก็สิไคแน่แหละ ก็สิบ่ได้อั่น คุ้มปานใดเนาะ
เอาลงส่งไป
เพื่อสิฮอดวัดที่เราจะไปหา กราบขอพรเนาะพี่น้องไกลเติบ โอ๊ยน้ำนั่นน่ะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตขับรถก่อนเพราะว่าทางมันอันตรายนะคะ
บ้านหาแล้วบ้าน
ว้าย มันเป็นโศกนาฏกรรม โศกแบบบ่เผื่อแผ่ภัย พู้น
มันลง
โอ๊ยเนาะ มันก็ไหลลงค้อยแหละน้ำมันก็เป็นโศกอะเนาะ
มันก็
แล้วก็ผ่านหมู่บ้านมาอีกอ้าวไปทางใดบัดนี้ มาเจอกับ
ไปทางไหนปะ
ถนนที่ไม่ใช่ ถนนนะคะจะเป็นอ่างน้ำนะคะอ้วนไปทางใดอ้วน
นี่หนีไปทางนี้ อ๋อ นะ
ว้าย พี่น้องจ๋าอุ๊ยทางไหนบัดทีนี้
ไปน้ำเขาพ่อลูกไปเรื่อยๆนะ
ไปนำเขานี่ ขออนุญาตปิดก่อน
เสือเขาเขาบ่ได้
น้องหน้าเขาบ่หลายครับ หน้าเขาบ่หลายเขาเฮ็ดใส่เว้อ
ทำคอกหน้า
คลองน้ำก็ยังเป็นคลองน้ำ
เออ อดีตเคยเป็นหน้าหรือเปล่าแต่แบบ ไม่ต้องกากะ
ว่าไม่น่าจะใช่ เรื่องแม่มันจั่งถนนมันกว้างโพดเนาะ
เออ พวกมันก็ดีเลยถึงว่ามีการสบาย
มันบ่เห็นบ่หลีกว่าลองเบิ่งดู <chuckles> พูดใหม่เลย
มันก็แล้วนะมันแล้วนะเขาว่าจะ
พูดใหม่เลยว่ามันหลีกกันสบายมันบ่มีบ่หลีกมึงเบิ่งมัน
ถ้าเบิ่ง โอ้ย
ว้าย
อ้าย หัวทิ่มก็แล้ว
เออเนาะ บรรยากาศงามอีหลี ดีอันนี้เว้ย
บรรยากาศท้องฟ้าเขียวขจี ท้องฟ้านาเขียวขจี แล้วว่ามันเป็นสิได้แล้ว
แต่อยู่ซุยแฮ่งก็สิงามบ่จัก อยู่ซุยแฮ่งก็สิงามบ่จัก โอ้ย คลองหั่นนะ เออ คู
งัวเกิดเป็นเพิ่นนะ มันบ่แม่นแล้วนะ น้อยสิเบิ่งทาง
เขาบ่มีเขา <laughs> ล่าสุดไปทางไหนวะ
นี่ อันนี้ใกล้ๆ สาย เป็นสาย
สายหยังคะเนาะนี่
สายดังใหญ่
สายน้ำครับบ่
แม่น
ทางสายไฟใต้ดินก็บ่แม่นนะ
แต่มัน
สายน้ำ สายไฟ โอ้ หนองบ่นี่ น้ำคือบ่ดำจังซี่
น้ำก็ดำค่ะ ไว้ดินได้
บ้านเฮาก็ประมาณนี้พี่น้อง ว้าย อ้าว อ้าว อยู่ตะขอบตะแคบ ว่าได้ว่ามาเอาหมากใบ ยอดหมากซาง ดอกหมากซางมา แถวๆ นี้แหละพี่น้อง ก็จะหาแวะเอาดอกหมากซาง หรือว่าวิดบ้านสามสี่หลังนี่บ่
อ๋อ
ว้าย
ว้าย ดี ดีไปนำเขาจะ
เดี๋ยว กูคิดก่อน ไปทางนี้ ทางนี้ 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 โอ้ย ถึกแล้ว ทางนี้แหละ เออ <laughs> มันบ่มั่นใจ มันย้านเอื้อยมันพาลง โอ้ กูจะไปถ่ายพุ่นซะมึงย่าง ทางใดบัดนี้อ้วน ทางใด อ้าว <laughs> มันบ่มั่นใจ มันย้านเอื้อยมันพาตกขุม นาเพิ่นดีอีหลีเดะ
โอ้ยงามอยู่ได้แล้วเขาก็คือแดงแท้ซุ
บรรยากาศจั่งดี เขาบ่ได้หว่านปุ๋ย
อืม
นานคลองน้ำอีหลีนี่อ้วนนี่วางน้ำนี่
อืมใช่น่ะ น่ะ
เออใช้น้ำเขา โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเนาะ บรรยากาศทางซุยแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิฮอดซุยก็ไกลเติบ พี่น้องจะบรรยากาศระหว่างทางนะคะ น้ำค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง
เป็นหน้าค่ะ
เป็นนาแต่ว่า มันบ่มีบ่อนระบายน้ำเนาะ ก็เลยเป็นตามที่เห็น
ขนาดเฮ็ดยามแลง
ฝั่งนี้ก็คือกัน เขาเฮ็ดยามแล้งส่วนหลายน่ะยามนี้เขาบ่ได้เฮ็ด เนาะบรรยากาศ
สวยมาก
ใกล้สิฮอดซุยแล้วพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็สิเป็นบ้านหยังวะนี่บ้านหยังบ่นี่อ่านเบิ่ง ป้ายไหม เออ เนาะเป็นอ่างเนาะ คันโนนแหน่ก็พอได้ดำแหน่นาก็ได้ แล้วเรามาย่างตลาดแถวใดบุวางนี่แหละคันจำบ่ผิด แถวๆนี่แหละ บ้านบึงโคก ตลาดบ้านหยังวะ บ้านดอนแยงบ่หรือตลาดบ้านอัน บ้านหยังวะลืมเออนี่ๆๆๆตลาด มื้อนี้เขาบ่ลงตลาดบ่ในยามแลงเนาะคันเรามาทันเนาะ มาทันเราจั่งสิย่างเลาะ ข้างหน้าก็สิเป็น สุย ฮอดสุยแล้ว อันนี้ก็สิเป็นทาง เป็นทางไปแก้งกอกเด้อเส้นนี้เด้อ เออ เขาอยู่สะดุ้งเด้ออ้วนเอ๋ย
นกกระลูกมันจะสิม่วนอันนี้โอ้ยเป็นหน้า
เออ เป็นนายามแล้งน่ะงามยามนี้มีแต่น้ำเลย ว่า เขาอยู่สะดุ้งในป่าว่าซั่น เนาะพี่น้องเอ๋ยมีแต่น้ำมันบ่มีบ่อนไปน้ำนั่น
หน้า จังเลย
ฝั่งนี้น่ะสิเป็นทุ่งนานะครับพี่น้องยามแล้งก็สิเห็นงาม เขาสิเฮ็ดข้าวยามแล้งยามนี้เขาเฮ็ดข้าวบ่ได้ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นสุยเด้อพี่น้องเด้อ สุย
อุ้ยแต่ยาก
พยาน
น้ำแดงๆเฮ้ย
เอิ้นคันสุยตัวนี้เนาะ จะเป็นคันสุยนะคะ บรรยากาศก็ดีแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ยามแบบลูกมาปักเบ็ด
วัดว่าอยู่สะดุ้งคือสิม่วนเนาะ
เนาะ
เออ
มาใส่เบ็ดมาปักเบ็ดนะมันได้เหียงงามนะ
งามนะ โอ้ย เพื่อสิมาฮอดก็บ่ไกลๆจากบ้านเรา
เออ
นี่
งามเป็นเกาะลอย
สุย เป็นสุยเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ บ่อนเขาเล่นน้ำนี่จะว่า
ฮะ
ท่วมบ่จัก
นี่บ่จ้าก่อนเนาะมัน
เออ นี่เนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้เล่นตัวลุ่ม เขาเล่นตัวเทิง
น้ำก็มีไป
อันนี้บ่อนเขาเล่นอยู่นี่ นี่ ขัวนี่
แม่น้ำซุยมา
โอ้ย พี่น้อง ขออนุญาตขี่ใกล้ๆ นี่ นี่ทางเข้าขัวนี่
แม่
นี่ อุ้ย อ้วน
เนี่ย
น้ำยู้เลยได๋
โอ้ยน้ำ โอ้ยถือสะดุ้ง
นี่ หว่างขัวนี่
นี
นี่
่
เดี๋ยวบ่อนเขาเล่นน่ะนะ
ป้า
ไผสิกล้าลงไปเล่นบ่บัดนี้
ปาจิก้าอันนี้ลงไปกัน เอาเขาสอนนะเฮียนะเขาสอนนั่นเขาสอนนั่น
ฮะ
เขาสอนหลัดเออ
นี่ ระหว่างเขาเล่นนะอ้วน
อุ้ยยามนี่พาจิก้าหลีเลย
อ้าว คือมาลายจังซี้ จอดรถก่อนค่ะ
จอดจอด
อุ๊ย นี่อ้วนเขาอยู่สะดุ้งนี่
เอาก็ยกสะดุ้งไป
อ๊ะ
ไอ้
ตำรวจแหละ อ๊ะ
ถ้ามัวถ้าเบิ่งเขาได้อยู่บ่หัน
ขณะอยู่สู้กัน
นี่ได้อยู่ได้
โอ้ ได้อยู่นะ
งามอยู่
อุ๊ย ปลาเข็ง ปลาขาว อุ๊ย ได้อยู่ <chuckles>
หลักการเดียวกัน
อัน
อันนั้นสะดุ้งง่าย แม่นบอก
เออ สะดุ้งใหญ่
สะดุ้งง่ายเลย
มาพี่น้องสะดุ้งใหญ่เด้อ ตาย้านอ้วน <chuckles>
เห็นเห็นทำเป็นอยากรีดอยู่หักยา
ไปยืนนั่งหน่อย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขอกระแจก่อน ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ระหว่างทางเราก็พาน้องมาแวะก่อนเนาะ เพราะว่ายังนั่งรถเจ็บก้น <laughs> มายืนชมบรรยากาศ ตะกี้น่ะกูเล่นแล้วกูมาหางมหอยเท่านี้ อุ๊ย วัด ใช่อยู่สะดุ้ง หางมหอยอัน หอยเคินหอยเชอรี่เนาะ เออ สุยหั้นนะพี่น้อง อุ๊ยย่อแล้วย่อแล้ว
อันนั้นบึกลอย
ย่อแล้ว อุ๊ย สะดุ้งน้อย
อุ้ยได้
อุ๊ย ได้ เออ หายอยู่ด้วยค่ะ ตาม่วนเนาะ อุ๊ย ตาม่วนเด้อพี่น้องเด้อ เออ
มา
นี่ ลงมาอีกแล้วคนหนึ่งนะ เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นแม่เพิ่น <laughs> เฮาก็สิรีบเดินทางต่อก่อนพี่น้อง ไปอ้วน ยังอีกไกลเด้อเพื่อสิฮอด พาน้องสลาแวะซุยหน่อยหนึ่ง แวะเบิ่งน้ำเบิ่งเขาอยู่สะดุ้ง
น่ากลัวมาก แล้วคุณนะคะใส่หม้อ
โอ้ยเด็กน้อยก็อยู่เด้อ้วนเห็นบ่น่ะ
คุณเฮียนทางไหนใส่หม้อ
โอ้ยอยู่เซยเด็กน้อยก็อยู่สะดุ้งเป็น
ไม่ 200งาตัวนั้นไปนะคะใส่หม้อ
ไส
โหดโหดโหด เห็นบ่ดำๆใส่หม้อ
บ่เห็น บางง่าไม้
เอาอยู่ค่ะพี่ยกแล้วยกแล้ว
ใช่
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยหลายอีหลี
ค่ะ
โอ้ย ไส เออตาม่วนเนาะ
แต่หมวดไม่เทียบ
<laughs> ลักษณะอยู่บ่เป็น นี่แหละคือวิถีชีวิตชาว
ได้ค่ะ
อันหาปลาเนาะ บาทละบาทละจอกพู้นเนาะอ้วนเนาะ
อืม เฮ้ย
โอเคพี่น้องเดินทางต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ
อุ้ยสะออนดุ้งสะดุ้งใหญ่อะไร
อยากเห็นเขาโยกเด้เนาะเป็นแนวใดโอ้ยไผสิลงไปโยก
เนาะ อันน่ะ บ่ตัวนั้นน่ะใกล้นั่นเลย เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงเอออย่างนั้น
น้ำมันหลายโพด
อ้าว
พี่น้องจ้าตอนนี้เราก็มาฮอดดงเห็นแล้วเนาะ สิพาน้องแวะซื้อของอยู่ตลาดน้อยหนึ่ง ทางเพิ่นดีแต่ว่ามันหอมพี่น้องเนาะมันสองเลนน้อยๆ มีบ่อนจอดรถข้างขวาก็ยังไคเนาะอ้วนเนาะ ข้างไว้รถเราไปจอดทางซ้ายนี่ หาซื้อของไปวัด เข้าในเมืองนะเราก็บ่ขับไวแล้วเข้าในเมืองนี่ อันนี้ก็สิเป็นตลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ วางรถแล่นเข้านี่ก็สิเป็นตลาด มีคิวรถบ่ว่าข้างขวานี่
เอ๊ะธนาคาร
อ้วนมึงแนมหาคิวรถใส่กูดู
ใช่
ทางขวานี่บ่มีบ่เนาะ โอ้คือมีก็อยู่ใกล้ๆอันนี้ มีแต่อยู่ข้างซ้ายน่ะบ่ อันนี้บ่มีบ่ ตลาดดงเห็นหาบ่อนจอดก่อน จอดไสดี มาฮอดตลาดดงแล้วพี่น้อง
อ้าว กระเทินซื้อเงินไปแบบ
โอ้ รอหมากไม้ก่อน เพิ่นยังเฮ็ดหมากไม้เก้าอย่างให้เนาะ เฮาสิเอาไปถวายวัดพี่น้องเอ้ย มากับน้องสาว ไกลบ่อ้วน
จนปวดก้นพี่น้องเอ้ยอยากว่า
<laughs> จนปวดเบิดก้น เพิ่นสิมาฮอด ก็
โพดโพ
บ่ไกลจากนี้ไปก็ได้พี่น้องเอ้ย เรามาวัดป่ามหาโชคเนาะ มา ขอพรกับน้อง
ไปแต่นี่ โอ้ยตาย
ก็
เป็นลม
ไกลนะ <laughs> ไกลอีหลีนั่นแหละนั่งจนขับรถก็จนเจ็บเบิดก้นเพื่อสิมาฮอด
ซ้ำเขาแขวง
ได้จั่งมาฮอดพี้พี่น้อง อยากมา <laughs> พาน้องสาวเลาะแหน่เนาะ ก็มีเวียกแหน่ก็เลยมาเนาะ
เลาะก็บ่ว่าดอกแต่พอฮอดซุยน่ะก็ว่าไกลพอแรงแหละ
เรามาแต่7 โมงตอนนี้9 โมงครึ่งอ้วน
2 ชั่วโมงปลาย
2 ชั่วโมงปลาย กูคิดว่า3 ชั่วโมงพู้นใด
ฮอดเทื่อใดเพราะว่าเราออกน่ะก็6 7 โมงน้อยๆ6 โมงน้อยๆ
7 โมงแน่เนาะ 6 โมงน้อยๆบ่
6 โมงน้อยๆได้เราก็ลงไปซักเครื่องน่ะ6 โมงปลายๆ
ประมาณ 3 ชั่วโมงแหละมาฮอดเนาะ
เออ
9 โมง 24 นาที 9 โมงครึ่ง เดี๋ยวรอเพิ่นจัดหมากไม้ก็บ่โดนประมาณ10 นาทีว่าซั้นมีครบเบิด เออ ประมาณนี้ก็เอาส่ำนั้นแหละ รอหมากไม้เก้าอย่างมาเราก็สิไปเลย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะ ไปต่อกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจส่งเอื้อยน้องแหน่เด้อมื้อนี้ ตะลุยสองคนไกลอีหลีขับรถจนเมื่อย